ปิดเทอมนี้ขอเสียงคนอยากไปซัมเมอร์อังกฤษหน่อยค่ะ ไปกันที่โปรแกรมแรกนะคะ น้องๆ จะได้พัฒนาภาษาอังกฤษกับหลักสูตร Global Upskill นะคะ กันที่เมือง Brighton ค่ะ ในสำหรับโปรแกรมนี้นะคะ น้องๆ เนี่ยจะได้ make friend กับเพื่อนนักเรียนต่างชาติที่โรงเรียน Bayswater เหมาะกับน้องๆ ที่ชอบเมืองชิลๆริมทะเล ไม่วุ่นวาย มีร้านค้าร้านอาหารเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ไปกันที่โปรแกรมที่ 2 นะคะ พัฒนาภาษาอังกฤษอย่างจริงจัง เที่ยวเยอะมีกิจกรรมทุกวัน ต้องที่ London เลยค่ะสำหรับโปรแกรมนี้นะคะ น้องๆ จะเรียนที่สถาบันภาษา WSE นะคะ ซึ่งเป็นสถาบันภาษาระดับ top ที่เลยค่ะ ตั้งอยู่ในย่านที่พักอาศัยในย่านนี้นะคะ จะเงียบสงบนะคะ แล้วก็ปลอดภัยสูง ส่วนใครมีแผนอยากจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ อยากสัมผัสบรรยากาศห้องเรียนแบบจริงๆ พี่ตังแนะนำ Eastbourne เลยค่ะ จะได้เรียนในโรงเรียนมัธยมจริงๆนะ มีเพื่อน UK Buddy ที่สำคัญเลยโปรแกรมนี้นะคะ น้องๆ เนี่ยจะได้พักอยู่ในหอพักของโรงเรียนด้วยค่ะ ใครอยากได้ feel British Boarding จริงๆ ต้องที่นี่เลยค่ะ และที่สุดท้ายนะคะ เมืองเคมบริดจ์ค่ะ น้องๆ เนี่ยจะได้ใช้ชีวิตในเมืองแห่งการศึกษาของโลก สัมผัสสไตล์แบบเด็ก U of Cambridge ส่วนเรื่องเที่ยวนะคะ จะพาน้องๆ ไปเที่ยวต่างเมืองนะคะ อย่างเช่นที่ London นะคะเคมบริดจ์ออกฟอร์ด บางโปรแกรมนะคะ ก็จะมีพาไปเข้าสนามฟุตบอลแฮร์รี่พอตเตอร์สตูดิโอหรือว่าสวนสนุก ส่วนที่พักนะคะ น้องๆ เนี่ยก็จะได้พักกับ host family นะคะ ที่ได้ผ่านการตรวจสอบมาจากโรงเรียนอย่างดีเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าทุกโปรแกรมเนี่ยจะมีพี่ group leader มืออาชีพของทาง GENT ไปดูแลน้องๆ แบบใกล้ชิด ให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจนะคะ รีบทักเข้ามาขอโปรแกรมได้เลยค่ะ บางโปรแกรมจะเต็มแล้วนะคะ